โฮมสเตย์นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณหมอซอและห์นะครับผมก็ภาพลักษณ์ของคุณหมอหรือว่าเป็นอะไรที่ใหม่ในสังคมมุสลิมมากๆนะเป็นหมอซอและห์ในทุกวันนี้ที่ไปที่มาเป็นยังไงครับ
คือจริงๆผมว่าคนธรรมดาธรรมดามากๆเลยครับถ้าถ้าจะเทียบก็บอกว่าเอ่อเติบโตมาในคนชั้นกลางหรือเขาเรียกว่า
ครับ
middle class
ครับผม
กรุงเทพเนี่ยเพียงแต่ว่าอัลฮัมดุลิลละห์คือผมเติบโตในครอบครัวที่คุณปู่คุณตาคุณลุงหลายๆคนเนี่ยบรรพบุรุษเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีการศึกษาทางศาสนา
ครับ อา
อ่าเป็นผู้ศาสนาแล้วกันครับก็เป็น
ครับ
บางคนก็เป็นโต๊ะครูที่ที่มีชื่อเสียง
ครับผม
ทีนี้พ่อแม่ผมก็เป็นครูเขาก็เลยเขาก็จะชอบพูดว่าเราเรามีทรัพย์แต่ไม่เยอะแต่ที่เขาจะให้พวกเราได้ก็คือการศึกษา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยถูกถูกปลูกฝังมากับการที่ ให้พยายามเรียนรู้เยอะๆแล้วก็ที่บ้านก็มีหนังสือเยอะ
ครับ
ทีนี้พอผมก็เรียนเรียนในกรุงเทพโรงเรียนสาธิตจบเรียนสาธิตก็สอบเทียบเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
ผ่านคณะเภสัชหนึ่งปีมาอยู่คณะแพทย์
อืม
แล้วจากคณะแพทย์เนี่ยผมก็จบเรียนต่อที่อเมริกาทีนี้พอไปที่อเมริกาเนี่ย มันก็เป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่าอาจจะคนที่ที่ดูธรรมดามากๆหรือว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่ไม่รู้ศาสนาหรือว่าไม่เอาศาสนาแต่ขณะเดียวกันเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรเยอะก็จบฟาดูอีนชั้นสี่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ความที่
อา ครับ ก็ถือว่าก็ถือว่ามีพอสมควรความรู้อาครับ
พอสมควรแล้วก็ความที่มีคุณลุง ญาติผมเป็นโต๊ะครูเยอะอย่างนี้แล้วกันครับมีคุณลุงมีคุณปู่คุณตาเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะฟังบรรยายบ้างแต่ว่าก็ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจ
ครับ อืมครับ
concept ของคำว่าซุนนะห์เนี่ยคืออะไร
อืมครับอาพอเข้าใจคุณหมอเอ่อบอกว่าไปที่
อย่างนี้แล้วกันนะครับ
ต่างประเทศเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนี่คือยังไงครับคุณหมอ
คือพอพอผมไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยมันก็มีความเหงานะครับแล้วก็ผมเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยผมหามัสยิดไม่เจอหาสังคมมุสลิมไม่เจอทั้งที่จริงๆหาไม่ยากครับสมัยก่อนมีสมุดโทรศัพท์เปิดจริงๆก็เจอละแต่ตอนนั้นคิดไม่ถึงอาจจะเพราะวุ่นกับการเตรียมตัวและปรับตัวที่จะจะเรียนต่อด้วย
ครับ อา ครับ
พอพอเจอสังคมมุสลิมขึ้นมาก็คือช่วงรอมฎอนก็
อ๋อก็คือว่าคุณหมอไปอยู่สักสักประประมาณหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็เริ่มเริ่มหาสังคมมุสลิมคืออะพอช่วงรอมฎอนมาถึงพอดี
ก็ไปละหมาดตะเราะเวียห์
ครับ
ทุกคืนเราก็ถือศีลอดแล้วเราเราก็ เตรียมแล้วบางครั้งเนี่ยถ้าไปทันเราก็ไปรับศีลอดที่มัสยิด
ครับ
ช่วงแรกที่ไปก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะอยู่เมืองไทยเราก็ไปตะเราะเวียห์
อืม
แต่ว่าพอหลังรอมฎอนเราก็ไปศีลน้อยลงนี่คนทั่วไปจะเป็นอย่างนี้ใช่
อันแบบเป็นเป็นเขาเรียกว่ามันไม่ปกติหรอกแต่ว่าเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเป็นปกติเออ
ที่เกิดขึ้น ผมก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอหลังรอมฎอนเนี่ยผมเหงากับเหงาอย่างรุนแรงเลยว่าเอ๊ะเราเคยมามัสยิดทุกวันแล้วอยู่เราไม่ได้ไปขึ้นมาก็เลยกลับไปมัสยิดทั้งทั้งที่จริงๆไม่ใช่รอมฎอนเออมันมีครั้งหนึ่งเพื่อนผมเนี่ยผมคิดว่าผมรู้เยอะกว่าเขาผมก็ไปเตือนเขาบางเรื่อง
ครับ อืม ครับ
เอ่อเกี่ยวกับการทำอิบาดะห์บางอย่างเนี่ยแหละเพื่อนผมเนี่ยเขา เขาก็ลองเขาก็แค่เวลาสองสามวันนะนะแต่วันนี้เขาพูดขึ้นมาว่าที่ผมบอกเขาว่าหลักฐานมันอยู่ตรงไหนอะที่ที่ว่าให้ทำอย่างเงี้ยกุรอานซุนนะห์อยู่ตรงไหน
อา อืม
คือคำพูดแค่นี้ฟังธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
แต่ผมอะ อึ้งเพราะว่าเหมือนกับเราโดนอะไรหนักๆกระแทกที่หัวลงไปกองกับพื้นน่ะ
อืม อ๋อ หมายถึงว่า เหมือน <chuckles> เหมือนเราเตือนบางอย่างกับเขา แต่ว่าเขาสวนมาเนี่ย เราก็ไม่มีคำตอบเหมือนกันใช่ไหม?
ใช่ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเราบอกว่าอิสลามเนี่ยนะครับคือคือชีวิตทั้งชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งซึ่งอยู่ในแนวทางที่เราเลือกให้
<chuckles> ครับ
อิสลามเนี่ยเป็นสิ่งที่มาจากกุรอานอัลเลาะห์เลือกกุรอานให้เป็นคัมภีร์ที่ไม่ถูกบิดเบือนแล้วมาอยู่กับเรากุรอานเนี่ยถูกอธิบายด้วยชีวิตทั้งชีวิตของรอซูลุลลอฮ์นั่นหมายศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราทำมันก็มาจากกุรอานและซุนนะห์แต่เราเองอ่ะไม่เคยรู้กุรอานไม่รู้ซุนนะห์เท่าไหร่เลย
ครับ ครับ
ผมอ่ะอ่านกุรอานจบนะเป็นภาษาอาหรับ
ครับ
โดยที่ไม่รู้ความหมายเลยเพื่อนผมอ่ะเขาอ่านภาษาอาหรับได้ไม่คล่องแต่เขาอ่านกุรอานเป็นความหมายเนี่ยไม่รู้กี่สิบเที่ยวแล้ว
อาครับ อืม <chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนปีนั้นเนี่ยผมอิติกาฟเนี่ยผมก็เลยอ่านกุรอานในมัสยิดเนี่ยทั้งทั้งภาษาอาหรับแล้วก็ความหมายภาษาอังกฤษจนหมด
ความหมายด้วยครับ อืม
แล้วก็ทำอย่างนี้แล้วก็ช่วงที่ไปอิติกาฟที่มะดีนะห์ก็ทำอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนอันว่าการที่เราเริ่มเริ่มเริ่มคบกับเพื่อนที่ดีอะครับหรือมีคนที่เตือนเราได้เนี่ย จริงๆคนที่เป็นหมอเนี่ยบางครั้งคนไม่กล้าเตือนอันนี้เป็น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 โชคร้ายครับ
ครับ อา
เป็นเป็นอะไรที่เราทดสอบแต่ว่าการมีในสังคมที่มีคนกล้าเตือนแล้วทำให้เราได้ฉุกคิดอะไรบางอย่างก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
แล้วก็เพื่อนผมเนี่ยกลุ่มพวกนี้ครั้งที่เขาเนี่ยบางทีรับอิสลามได้ไม่นานเนี่ยแต่ว่าความหยัดยืนความชัดเจนของเขาเนี่ยพี่น้องมุสลิมใหม่หลายๆคนมุอัลลัฟหลายๆคนเนี่ยรับอิสลามได้ไม่กี่เดือนเนี่ยอยากบอกกล่าวอยากบอกต่ออยากดาว่าคนอื่นต่อ
อืม ครับ
เพื่อนผมเนี่ยกับเขามีกลุ่มเล็กๆเนี่ยซึ่งเขาก็เขาทำธุรกิจค้าขายของที่เป็นสินค้ามุสลิมนะครับ
ครับ
เช่นน้ำมันหอมเช่น โต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เขาก็ มีโทรศัพท์ในร้านแล้วกลางคืนก็เปิดเป็น answering machine
อืม
เครื่องตอบโทรศัพท์อัตโนมัตินะครับสมัยก่อนเราใช้พวกนี้กัน เขาไปจดทะเบียนใน Yellow Pages ว่าเป็น Islamic Information Center of Seattle เพราะฉะนั้นเวลาใครอยากรู้อิสลามถ้าเปิด
อ้าว ครับ
Yellow Pages เนี่ย
ก็ก็ ก็โทรหาเขา
โทรหาเขาถ้าเวลาเขาอยู่ในร้านเนี่ยพวกเขาก็จะมีมีข้อความฝากไว้เขาก็จะมาเปิดข้อความทุกวันแล้วโทรกลับ
เอ๊ะ นี่มันเหมือน
อ่ะ
เอ่อ ศูนย์ ศูนย์แบบว่าถามตอบศาสนาอิสลามเออ
อ่าอ่าซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นการทำคนเล็กๆไม่กี่คนเองครับแต่ทำอย่างนี้เนี่ยเหมือนจะมีโรงเรียน
ครับ อา
high school เนี่ยโทรมา
ครับ
บอกว่าเอออยากให้มาพูดเกี่ยวกับอิสลามให้เด็กๆฟังหน่อย
อา ครับ
แล้วก็มีเด็กที่อยู่ในสถานจองจำครับที่ถ้าเราก็คงบ้านเมตตาบ้านกรุณาหรือว่าคุกของเยาวชนเนี่ยเขาก็บอกว่ามีเด็กที่สนใจอิสลามบางคนรับอิสลามแล้วแต่ไม่มีความรู้อยากให้เราเนี่ยไปพูดคุยทุกวันศุกร์ไปละหมาดอยู่มากกับเขา
ครับ ครับ อืม เหมือน เหมือนคุณหมอได้เริ่มสัมผัสงานดะวะห์แล้วไหมในช่วงนั้น หมายถึงว่าได้ ได้เริ่มการเผยแพร่ของศาสนาอิสลาม
คือถูกครับคือผมย้อนไปมองว่าคือตอนที่ผมอยู่อเมริกาเนี่ยมันมีความคิดสองความคิดที่ขัดแย้งกันตลอดผมจะอยู่ในอเมริกาต่อไหม
อืม ครับ อืม
หรือว่าผมอยากกลับมาเมืองไทย
ครับ
เพราะผมเสียช่วงผมเรียนที่อเมริกาแล้วก็ที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีใครเท่าไหร่โจทย์โจทย์ตอนท้ายเรารู้ว่าเราต้องกลับละแต่สิ่งกิจกรรมเกี่ยวกับอิสลามหรือการเรียนรู้หรือคนที่ผมคบในอเมริกาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งอันนึงที่ เหมือนกับเตรียมตัวผมให้ผมมานั่งตรงเนี้ยวันเนี้ย
อ่าผมกำลังจะบอกจะบอกงั้นเลยว่าแต่มันเหมือนเขาเรียกว่าบทเรียนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วกันว่าที่มอบให้คุณหมอว่าเฮ้ยไปเจอเรื่องแบบนี้มาเพื่อเตรียมอะไรบางอย่างไว้ให้คุณหมออ่ะช่วงตัดสินใจนี่ไงครับคุณหมอ
เพราะว่า ใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็นั่นแหละครับคือผมก็แล้วจริงๆผมเตรียมผมทำทุกอย่างนะครับคือ
ครับ
ถ้าต้องกลับเมืองไทยก็พร้อมจะกลับถ้าต้องอยู่อเมริกาก็พร้อมจะกลับเพราะว่า
แต่ผมจะอยู่
พร้อมจะอยู่ครับเพราะว่ามีก็มีคนชวนให้อยู่ต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายเรารู้อยู่แล้วว่าเออคุณแม่ไม่มีใครก็ถึงเวลาต้องกลับเพียงแต่ว่าไอ้ไอ้ขบวนการที่ผมได้ฝึกแล้วว่าเล็กๆน้อยๆไปทำกิจกรรมกับเยาวชนไปในคุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออหรือว่าไปพูดในโรงเรียน
ครับ เออ
high school เนี่ยมันก็เป็นการทำให้ว่าเออนี่คือรูปแบบอันหนึ่งที่มุสลิมคนหนึ่งที่มีความรู้ทางอิสลามประมาณหนึ่งเนี่ยจะทำอะไรออกมาได้
คือคุณหมอก็บอกว่าคุณหมอเริ่มเริ่มได้สัมผัสงานดาวางานเผยแพร่ศาสนาอิสลามแล้วแล้วก็ก็เสียดายไม่รู้ว่าจะกลับมาเมืองไทยจะได้ทำต่อไหมใช่ไหมตอนนั้น
อ่าช่วงช่วงนั้นจริงๆครับแล้วเพราะว่านอกจากนั้นเนี่ยที่อเมริกามันจะมีเขาเรียกว่า
ครับ อืม
State Fair State งานประจำจังหวัดงานประจำรัฐใช่ไหมครับกลุ่มของพวกเพื่อนผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อบูธบูธหนึ่ง
ครับ อ่า
ซึ่งเราต้องผัดกันอยู่เวรไปนั่งที่บูธเนี่ย
ครับ
งาน State Fair ประมาณเดือนถึงสี่สิบวันเนี่ยต้องมีคนเฝ้าบูธตลอด
อ๋อ
ผมก็ไปนั่งในบูธด้วย
ครับ
แล้วประสบการณ์คือว่าผมไปอยู่ประมาณสองหรือสามปีปีสำคัญที่สุดคือปีที่ก่อนจะกลับเป็นปีที่มี September สิบเอ็ด สิบเอ็ดกันยาเนี่ยครับ
ครับผมเหตุการณ์ตึก World Trade
แล้วช่วงนั้นมันเกิดพอดีในช่วงที่ที่มี
ครับ อืม จัดจัดจัดอีเวนต์นี่อยู่อ่า
ปีพอดีเพราะมีเดือนกันยามันก็มีการท้าทายครับว่ามีคนที่ไม่เข้าใจมาว่าเราเรา
คือคือ มันมันคือเหมือนจุดเริ่มต้นรุนแรงของอิสลามโมโฟเบียช่วงนั้นอ่าแล้วก็ต้องพูดในภาพสื่อ
เชื่อไหมครับว่าหนังสือที่ขายดีที่สุดในช่วงหลังจาก สิบเอ็ด
อ่า
กันยา September สิบเอ็ด คืออะไรไหมครับกุรอานแปลภาษาอังกฤษในร้านหนังสือใหญ่เนี่ยอย่าง
<chuckles> ครับ
Barnes Noble หรือ Border Books เนี่ยไปช่วงนั้นเรตติ้งของหนังสือขายที่สุดคือกุรอานที่แปลภาษาอังกฤษ
เออครับ
แล้วก็เชื่ออีกไหมล่ะครับว่าอัตราการรับอิสลามเนี่ยหลัง สิบเอ็ด กันยาเนี่ยคือช่วงที่พีคที่สูงที่สุดช่วงหนึ่ง
อืม
เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีพี่น้องหลายๆคนที่เขาศึกษาอิสลามแล้วก็เขาไม่ชัดเจนแล้วเขาคลุมเครือ ช่วง สิบเอ็ด กันยาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เหมือนกับเขาต้องเลือก
<chuckles> ครับ
แล้วหลายคนเนี่ยเลือกที่จะชัดเจนว่าจะเป็นมุสลิมขึ้นมา
อ๋อ นะครับก็ก็อย่างอย่างที่คุณหมอบอกแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยคุณหมอก็ก่อนจะกลับใช่ไหมเป็นช่วงที่คุณหมอจะกลับอยู่แล้วอ่าใกล้จะกลับแล้วแล้วก็
ใกล้ๆจะกลับอยู่แล้ว
สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจกลับ
ใช่ครับคือจริงๆเตรียมการสอบบอร์ดคือผมเรียนเนี่ยก็ต้องสอบเขาเรียกว่าสอบบอร์ดใช่ไหมครับคือสอบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับก็
ครับ
สอบบอร์ดเสร็จก็ก็กลับแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงของการเตรียมตัวเตรียมสอบหรืออะไรอย่างนี้อยู่ด้วยครับ
อืม ครับผมอ่ะก็มาเอาละอันนี้ก็คือเหมือนคุณหมอได้เป็นคนที่ทำงานเคลื่อนไหวในงานศาสนาด้วยในหลายๆองค์กรเนี่ยคุณหมอมาอยู่ตรงนี้ได้ไงกลับมาไทย
พูดอย่างนี้จริงๆผมผมเขินและอายครับเพราะไม่ไม่กล้าจะรับแต่ว่า
<chuckles> ครับผม
ผมตอบอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะแล้วคนก็หัวเราะทุกครั้งเลย
ครับ
ผมหลวมตัว
<chuckles>
<laughs> ไม่คือคือจริงๆเนี่ยคือคือตอนกลับมาตอนแรกเนี่ยผมก็
ครับ
มันเป็นความคลุมเครือว่าเออเรามีอามานะบางอย่างเราจะทำออกมายังไงใช่ไหมครับไม่ทำเลยก็ไม่ได้แต่ขณะเดียวกันเองเนี่ยผมพูดอย่างนี้ตลอดเลยว่าช่วงแรกของชีวิตที่กลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
ผมกลัวการทดสอบของการเป็นคนที่มีคนรู้จักอะครับ
ครับอืม
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ถูกรู้จักเยอะๆเนี่ยมันจะถูกบททดสอบบางอย่าง
ครับ
แล้วก็ผมเคยเห็นตัวอย่างเพราะว่าครอบครัวผมเนี่ยที่มีครูสอนศาสนาหลายคนเนี่ย
อ่าอ่า
ก็มีโต๊ะครูดังๆเยอะ
ครับ
ผมก็รู้ว่าคุณลุงผมเขาเดินทดสอบยังไงบ้างบางเรื่องบางเรื่องที่เขาว่ากล่าวนินทากันไม่ใช่เรื่องจริงอ่าเราอยู่กับลุงเราก็รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าก็คือเราเราก็คือเอาละในในมุมศาสนาเนี่ยพอทำงานอาจจะมีชื่อเสียงบ้างมันก็จะมีเรื่องที่เป็นอาจจะมีฟิตนะห์อะไรที่มันตามมาอะไรคุณหมอก็ยังกลัวอยู่ตรงนั้น
อ่าถูกต้องครับ ใช่ครับแล้ว
ครับ
แล้วก็วันที่ผมออกรายการครั้งแรกที่ White Channel ตอนที่ตึกเก่าเนี่ย
ครับ
มันเป็นความความเผลอจริงๆอะอยาก
บังเอิญด้วยส่วนหนึ่ง
อยากช่วยเพื่อนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณหมอแม็กเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทผมท่านหนึ่งกับคุณตาเนี่ยช่วงแรกของการก่อตั้ง
ครับ
White Channel เนี่ยก็ทำงานกับเชคชื่อรายการเขาใช้คำว่าแพทย์นบี
อ่าครับ
แล้วก็เชคอะต้องไปทำฮัจพากรุ๊ปฮัจไป
อ่าช่วงช่วงช่วง
อ่าแล้วมันก็ไม่มีคนออกรายการเขาก็ถามว่าพี่มาได้ไหมคือทั้งคุณตาทั้งหมอแม็กเนี่ยเป็นเพื่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เออมาได้ไปช่วย
ครับ อ่า
พอมาครั้งเดียวอ่ะมันก็เลยติดมาเลยสิบปีนะครับ
<laughs> ต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่รายการโฮมสเตย์เป็นทางการสุขอย่างไรในดุนยานะชื่อรายการของเราก็นิยามความสุขของคุณหมอคืออะไรครับ
ผมว่าความสุขคือ ความพอเพียงหรือความที่เราสามารถกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็ตะวากันเนี่ยได้อย่างสบายๆครับ
ยังไงคุณหมอเพิ่มเติมไหมมีเพิ่มเติมไหม
คือจริงๆผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยถ้าเราดูให้ลึกซึ้งในชีวิตแต่ละคนไม่มีใครที่ไม่โดนทดสอบ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีใครที่ชีวิตง่ายครับ บางคนบอกว่าเรียนหมอนี่ยากแต่ไม่ได้หมายความว่าศาสตร์อื่นไม่ยากไม่ได้หมายความว่าชีวิตคนอื่นนี่ไม่ยาก
อ่า อืม
คนที่รวยล้นฟ้าหรือคนที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยในบริบทของเขานี่ก็มีการทดสอบเหมือนกัน
ครับ
คนที่มีเกินกินเขาก็ถูกทดสอบด้วยการที่เขามีเกินกินมีทรัพย์เยอะเกินไปใช่ไหมครับคนที่ขัดสนก็ถูกทดสอบด้วยความที่มันขัดสนแต่บริบทที่มันต่างกันเนี่ยเราจะทำยังไงให้บริบทของเราเนี่ยข้อสอบของเราเนี่ยเราพอใจแล้วเราก็ตอบโจทย์ที่เราให้เราโดยที่มันเหมาะสมที่สุดเพราะฉะนั้นจริงๆบริบทคนแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าทำงานในบริบทของเราเนี่ยเราตอบโจทย์ที่เราต้องการให้เราเป็นแล้วเราก็
ครับ
ทำได้ทำสิ่งที่ฮารามให้น้อยที่สุดหรือหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดแล้วก็เราพอใจกับมันผมว่าอันนี้ก็คือเราก็จะมีความสุข
หนึ่งในความสุขของการมีชีวิตบนดุนยาเนี่ยผมก็เชื่อว่าการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นความสุขอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักการที่เราได้ได้ได้พูดได้มีการพูดถึงอย่างอย่างอย่างเยอะอยู่แล้วในหลักการของศาสนารวมถึงในระดับสากลหรือความเขาเรียกว่าความ common sense ของของมนุษย์แต่ว่าเออถ้าร่างกายดีมันก็มีความสุขนี่มันมีหะดีษหนึ่งที่บอกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยมักปล่อยปละ ละเลยต่อความโปรดปรานสองประการที่เราทรงประทานให้มานั่นก็คือสุขภาพที่ดีแล้วก็เวลาว่างนะครับผมคุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมกับตรงนี้ไหมคือคิดคือความคิด
ครับ จริงๆผมว่ามนุษย์เนี่ยนะครับมักจะเป็นผู้ที่ที่เพิกเฉยและไม่รู้ตัว
อืมครับ
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า ignorance คือจริงๆอ่ะเราเนี่ยพื้นฐานของหลายๆคนเนี่ยจะเติบโตในคนที่เพิกเฉยเพราะว่า
อืม
มันมีคำคำหนึ่งที่ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า take it for granted หมายถึงว่าเรามีของบางอย่างอยู่แต่เราไม่รู้คุณค่ามันก็ถ้าสุภาษิตไทยก็
อืมครับ
เช่น ไก่ได้พลอยอะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย
ไก่ได้พลอยครับอืม
อากาศ เป็นสิ่งที่เราให้จะเป็นกับมนุษย์ขาดแม้กระทั่งไม่กี่นาทีเนี่ย
ก็เสียชีวิตอ่าครับ
เราก็เสียชีวิตละ ใช่ไหมครับน้ำสะอาดเราขาดได้ไม่กี่วันเราก็เสียชีวิตเหมือนกันของพวกนี้ในบางประเทศที่เรามีอยู่เนี่ยเราให้มาอย่างบริบูรณ์มากๆแต่ทีนี้สุขภาพเหมือนกันนะครับคนส่วนใหญ่จะไม่รู้เลยว่าสุขภาพมีคุณค่ากับเขาจนกว่าเขาจะป่วย
อ่าอันนี้อันนี้ใช่เลยคุณหมอครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาไม่รู้ว่าสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นสิ่งที่เป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าให้เขาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้ระมัดระวังหลายๆคนเนี่ยพอป่วยขึ้นมาเนี่ยเกิดความเสียหายบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะได้คืนมาเนี่ยก็ก็ต้องกลับมาเริ่มดูแลสุขภาพกัน
อืม
อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาแล้วเรามีความรับผิดชอบในการดูแลรักษา ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ใช่ของเราซะทีเดียวมันเป็นของที่อัลลอฮ์ให้เรายืมใช้
ครับ
แล้วเรามีหน้าที่ที่จะดูแลเขาให้ดีที่สุดเพราะวันหนึ่งเนี่ยจริงๆเนี่ยผมว่าคนที่ทำร้ายร่างกายตัวเองเช่นเสพสารเสพติดหรือว่าปล่อยปละละเลยเนี่ยนะครับก็ผมว่าโดนสอบสวนแน่ว่าคุณทำไงกับร่างกายคุณอย่างนี้ครับ
ครับ เราใช้ร่างกายของเราคุณหมอเหมือนกับ เหมือนกับมันเป็นของเราเองอันนี้แต่ในหลักการเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมคุณหมอคือว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นของของพระเจ้าที่ที่ประทานมาให้การดูแลนั้นสำคัญแล้วก็เราจะมาตระหนักกันตอนที่ เฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มมีอะไรผิดปกติในร่างกายมันเริ่มแบบรู้สึกไม่ค่อยดีนะคุณหมอ วิธีการก่อนที่ไปถึงจุดนั้นเนี่ยคุณหมอเราเราควรจะ ดูแลหรือว่า recheck เนี่ยกับร่างกายเราบ้างครับ
คือจริงๆ ต้องย้อนไปหนึ่งว่าอย่างที่บอกนะครับว่าโรคทุกโรคมีวิธีรักษานอกจากความตายใช่ไหมครับแต่นิยามความตายของผมเนี่ยไม่ใช่ตายตาย
ครับ อืม
คือ
ตายตาย
คือคือตายแบบ ชีวิตสิ้นสุดวิญญาณออกจากร่างใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ยการเสื่อมการแก่เนี่ยกระบวนการของการตายที่มาก่อนเวลาก่อนจะถึงตายที่สุดถ้าคนที่แก่ตายตามอายุขัยโดยที่เขาไม่มีโรคอะไรเท่าไหร่เนี่ยเขาจะอ่อนแรงลงเรื่อยๆพออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสภาพคล้ายๆกับเด็กใช่ไหมครับ
ครับผม อืม อืม ครับอืม
ค่อยๆหลงลืมค่อยๆไม่ปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมค่อยไปนอนติดเตียงแล้วอวัยวะก็ค่อยเสื่อมเสื่อมเสื่อมไปวันหนึ่งเขาก็หมดลมหายใจ
อืม อ๋อ
ทีนี้ถ้าคนที่ไม่ได้ไปตามกระบวนการนั้นเนี่ยก็จะมีโรคต่างๆเข้ามาเวลามีโรคต่างๆเข้ามาเนี่ยการเสื่อมมันจะมาก่อนวัยอย่างเช่นไตวายก็คือไตมันตายแต่มันไม่ทำงาน
อืม อืมครับ
แล้วไตมันวายจากอะไรบ้างการที่เราทำร้ายมันหรือเราไม่ดูแลมัน อาจจะบางคนเนี่ยเราให้มีโรคไตซึ่งทดสอบอ่านเห็นว่าไม่ว่ากันแต่คนบางคนเนี่ย มีความดันโลหิตสูงแล้วก็ไม่ระวังไตก็วายได้
อืม
เป็นเบาหวานที่คุมได้ไม่ดีไตก็วายได้
ครับ
ก็เหมือนกับเป็นการเร่งให้เกิดการเสื่อมหรือการตายของอวัยวะเป็นส่วนๆร่างกายแทรกเข้ามาอย่างนี้ครับ
ความนิยามของความตายเนี่ยอ่ะถ้าเราเนี่ยเราในมุมของคนดูหรือว่าคนฟังทั่วไปผู้ฟังทั่วไปเนี่ยก็ตายก็ตายอินนาลิลละ <laughs> ก็ก็เสียชีวิตวิญญาณถูกถูกกระชากออกจากร่างตามกระบวนการแต่คุณหมอบอกว่าในทางการแพทย์หรือว่าในทางการแพทย์เออความตายจริงๆแล้ว มันก็มีเรื่องของเซลล์เรื่องของอะไรที่มันเสื่อมสภาพแล้วมันตายอย่างที่คุณหมอยกตัวอย่างไตวายเนี่ยก็คือไตมันตายไปแล้ว
ใช่ครับเสื่อมสภาพ แต่มันทำงานไม่ได้
เอออะไรมันทำงานไม่ได้ เราจะดูแลยังไงอันนี้ผมถามเลยกันว่าในฐานะที่อ่ะคนที่ ยังไม่แย่มากนิยามยังไม่แย่มากแล้วกันหรือคนที่อาจจะมีมีโรคอะไรแล้วเราจะมีชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตโดยการที่เราจะมีความสุขกับสุขภาพหรือการดูแลยังไงได้ไหมครับคุณหมอ
คือจริงๆเอ่อ นบีเนี่ยเป็นคนที่อยู่สายกลางเป็นคนที่ moderate แล้วก็ modest หมายถึงว่า
ถ้าคนที่อยู่ในหลักการอิสลามคือสายกลางเนี่ย
กลางนะครับคือนบีเนี่ยไม่มากไปไม่น้อยไปแล้วถ้าอะไรท่านจะทำสิ่งที่ง่ายใช่ไหมครับนี่วิถีชีวิตของนบีหลายๆอย่างเนี่ยจริงๆถ้าทำได้จริงนะครับมีผลดีสุขภาพแน่นอน
อาครับ อืม ครับ
เช่นปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับว่ายังมีพี่น้องที่จนยังมีคนที่ขาดอาหารต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
แต่ว่าผมเชื่อว่าสังคมส่วนใหญ่ในสังคมเมืองเนี่ย
ส่วนมากอืม
ปัจจุบันเราถูกทดสอบด้วยการบริโภคเกินกินเกินเพราะว่าเราก็จะตัวใหญ่จะอะไรกันเยอะเป็นโรคจากการกินเกินกันเยอะ
เออ อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีคนคิดถึงเรื่องนี้นะคุณหมอ
ทีนี้ทีนี้
ครับ
ทำไมเรากินเกินถ้าสุนนะหนึ่งของนบีที่บอกว่าบอกกระเพาะเป็นถุงที่ใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆมันเป็นตัวปัญหาเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันใส่อะไรไว้ได้สารพัดอย่าง
อาครับ
หรืออีกมันนึงบอกว่าให้แบ่งกระเพาะเป็นสามส่วนอาหารหนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วนแล้วลมที่ว่างอีกหนึ่งส่วนถ้าเราระวังขนาดนี้โอกาสที่เราจะกินเกินที่เราจะสะสมไขมันแล้วเราเป็นโรคอ้วนที่นำมาถึง เอ็น ซี ดี โรคต่างๆเบาหวานความดันโรคหัวใจมะเร็งไขมันในเลือดสูงเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดหัวใจตีบมันก็จะน้อยลง
ครับ
อันนี้คือสุนนะข้อหนึ่งใช่ไหมครับ
อืมใช่ ใช่เลยคุณหมอ แสดงว่าคุณหมอกำลังบอก โอ้ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะว่า เพราะว่าเรามองสุนนะห์บางทีเนี่ยคนจะมองเป็นเรื่องของหลัก หลักการศาสนา แต่นี่ในมุมของ เอ่อ วิทยาศาสตร์เอง หรือว่ามุมของแพทย์เองเนี่ย ก็มองว่า เออ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มนุษย์ควรปฏิบัติ ใช่ไหมครับคุณหมอเออ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเช่นเรื่องของการ มี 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 มีแบบอื่นไหมครับ หรือเรื่องอื่น
อย่างเช่นหรือว่าทำไมทำไมมุสลิมเนี่ยที่บอกให้ทำอิบาดะห์ที่เป็นรุกอนอิสลามใช่ไหมครับหรือภาษาอังกฤษใช้ว่า five pillars of Islam เนี่ย
ครับ
ห้าอย่างเนี่ยจริงๆเนี่ยเราทำอิบาดะห์เพราะเป็นอิบาดะห์เราทำอิบาดะห์เพราะว่าอัลเลาะห์สั่งให้เราทำแล้วเราหวังความโปรดปรานท่านใช่ไหมครับ
อาเราเราตามตามตามความ ใช่ครับ
แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำเนี่ยมันได้ของแถม
อืม
ถ้าเรามาวิเคราะห์เนี่ยอย่างละหมาดเนี่ยแน่นอนคือการเข้าเฝ้าพระเจ้าเข้าเฝ้าอัลเลาะห์เวลาเราสุญูดเราใกล้กันท่านที่สุด
ครับ
แน่นอนอันนี้เรื่องจิตวิญญาณเรื่องสมาธิหรือว่าการที่มีสารในสมองหลั่งเนี่ยทำให้เกิดความสุขผมเชื่อว่าคนที่มีศรัทธาในเวลาเขาสุญูดเขาละหมาดเนี่ย
อืม จะมีความสุขอา
สภาพสมองเขาเปลี่ยนอ่าขึ้นสมองเขาเปลี่ยน
ครับ
ทีนี้แต่ว่าอันนึงที่ชัด เรื่องถือศีลอด
อืม ครับ
คือทำไมต้องถือศีลอดอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งทำไมนบีแนะนำให้คนหนุ่มเนี่ยที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยถือศีลอดบ่อยๆวันจันทร์วันพฤหัสหรือว่าสามวันของเดือนสิบสาม สิบสี่ สิบห้าข้างขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะครับหรือว่าถือศีลอดต่างๆเนี่ยคำถามแรกถือศีลอดทำให้ปัญหาสุขภาพมากขึ้นไหมเป็นภัยต่อร่างกายไหม
ครับ อา อันนี้มีคนถาม มันเป็นคำถามแล้วว่า
อ่า
อดอาหารร่างกายก็ไม่ได้รับสารอาหารตามที่ควรจะได้รับในเวลาที่ควรจะได้หรือเปล่า
อันนี้มีงานวิจัยเป็นทางการมีการตีพิมพ์ทางวิชาการด้วย
ครับ
ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงจริงถือศีลอดเช่นขาดน้ำอยู่ช่วงหนึ่งโพแทสเซียมในเลือดต่ำอยู่ช่วงหนึ่งน้ำตาลต่ำอยู่ช่วงหนึ่งมีความอ่อนเพลียฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงช่วงหนึ่งแต่ในคนปกติอะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงๆอันเนี้ยไม่มีผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวเพราะว่าพอหยุดถือศีลอดกลับมาดื่มกลับมากินเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ไตวายไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาอะไร
ครับ อืม
นี่เรื่องของคนปกตินะครับ ถ้าไม่ปกติก็ต้องดูเป็นคนๆไป แต่มองมุมกลับแล้วมันมีประโยชน์ไหม
อา ครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับ การที่จะมีชีวิตอยู่ในลักษณะที่ว่า health conscious หรือว่า healthy lifestyle
อืม
อยู่ยังไงให้ชีวิตมีความสุขสุขภาพดีเนี่ยคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะ
ครับ
คอนเซปต์อันนึงของการทำให้สุขภาพดีก็คือทำยังไงให้น้ำหนักส่วนเกินหายไป
อืมๆครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการกินอาหารแบบต่างๆ เช่นอาหารคีโต
อืม
อาหาร low carb
ครับ
อาหารวีแกนเนี่ยก็พูดถึงใช่ไหมครับ แล้วคอนเซปต์อันนึงใหญ่ๆเลยที่คนทั่วไปพูดถึงตอนนี้แล้วมีคนเชื่อและทำเนี่ยคือการอดอาหาร
อืม
ก็มีการในรูปแบบต่างๆ แต่อันนึงที่คนเชื่อก็คือทำ ไอ เอฟ
อา ทำ ไอ เอฟ คือ
intermittent fasting
อ๋อก็คือการงดอาหารในช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับซึ่งคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้ถือศีลอดเขาจะเป็นการงดแคลอรี่เขาอาจจะดื่มน้ำได้เขาอาจจะดื่มเครื่องดื่มที่มีกระดำ
ครับ อืม กาแฟดำอา ครับ
ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราดูตรงๆของเขาเนี่ยช่วงที่ไม่ได้แคลอรี่เนี่ยมันค่อนข้างจะพ้องกับช่วงเวลาที่เราถือศีลอด
ครับ
อาจจะไม่ตรงซะทีเดียวเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเราอยากจะ
อืม
strict ไอ เอฟ เราสามารถถือศีลอดแล้วยืดเวลาต่อไปได้ แต่ว่าจริงๆ
อืม
ถึงเราไม่ทำเดียดเป็น ไอ เอฟ เราถือศีลอดจริงๆทำให้เต็มที่เนี่ยเราก็ได้ประโยชน์ได้ benefit ของการอดอาหารในช่วงนี้
อืม ครับ
แล้วก็นอกจากที่เขาทำกันแล้วมีข้อมูลยืนยันเนี่ยนะครับ มันมีข้อมูลยืนยันแม้กระทั่งระดับเซลล์ ปี สองพันสิบหก นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยชาวญี่ปุ่นชื่อโยชิโนริโอซุมิเนี่ยเขาได้
อาครับ
Nobel Prize เรื่องของการอดอาหารระดับเซลล์ หรือว่าที่เรียกว่า cellular starvation นะครับ
อืม
แล้วทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า autophagy autophagy คือการกลืนกินหรือการสลายตัวของเซลล์บางตัวซึ่งมันหมดสภาพละ เพราะปกติเนี่ยเซลล์ที่มันแก่มันใช้งานไม่ได้ละแต่มันไม่ยอมตายมันก็คาราคาซังขวางอยู่ตรงนั้น
อืม
เนื้อเยื่อก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะมีเซลล์ไร้สมรรถภาพแฝงอยู่เยอะ
อยู่
แต่ว่าพออดอาหารปั๊บเนี่ยกลไกการเคลียร์ตัวเองเอาของไม่ดีออกเนี่ยมันทำได้ดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์พวกไม่ดีพวกนี้มันตายไป
ครับ
มีที่ว่างให้มีการซ่อมแซมให้เซลล์ดีๆแทรกเข้ามาแทน
อืม
ก็การถือศีลอดเนี่ยจะทำให้เกิดการซ่อมแซมตัวเอง และผมเชื่อว่าคนที่ถือศีลเป็นประจำเนี่ยหน้าเด็กกว่าคนแบบเดียวกันที่ไม่ค่อยได้ถือศีลอดนะครับ
อืม น่าจะใช่ <chuckles> แล้ว แล้ว แล้วนิดหนึ่ง เนื่องจากเราออก ออก ออกอากาศช่วงเดือนรอมฎอนอยู่เนี่ย ก็จะอยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับ บ้านเราหรือหลาย ๆ ที่นะคุณหมอ มัน มันอาจจะไม่ได้ตรงตามหลักการ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็เป็น Food Fest เลยนะ
มันเป็นฟู้ด ฟู้ด festival ใช่ครับ
เพราะว่าตลาดที่เคยมีแค่ ห้า ล้านเนี่ย พอรอมฎอนปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น สิบห้า ล้าน ยี่สิบ ล้าน เมนูที่เรากินประจำเนี่ย เวลาสมมติว่าปกติกินข้าวอ่ะกลางวันข้าวไข่ดาว อ่ะกะเพราไข่ดาวหนึ่งจานเนี่ย พอเป็นรอมฎอนเนี่ยละศีลอดเนี่ย โอ้โห เต็ม เต็มโต๊ะ Full Fest เลย <chuckles> ครับ
ใช่ซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมผมก็ไม่ปฏิเสธเพราะว่ามันก็โดนผมเหมือนกันคือผมไม่จะโดนภรรยาว่ามากแต่ผมจ่ายตลาดรอมฎอนเนี่ยถ้าผมเผลอมันก็ล้นสองมือทุกที
ครับ อา ๆแน่นอน <chuckles> ครับผม
ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยต้องต้องยอมรับว่ารอมฎอนเนี่ยนอกจากเป็นช่วงของอิบาดะห์แล้วเนี่ยมันช่วงความรื่นเริงด้วยเพราะว่าพี่น้องเครือญาติเพื่อนฝูงพบปะกันละศีลอดด้วยกันใช่ไหมครับ
ครับคุณหมอ
แล้วเวลากินด้วยกันก็กินไม่ยั้ง
อาแน่นอน <chuckles>
หรือว่าบุฟเฟ่ตามโรงแรมต่างๆใช่ไหมครับ
แล้วกำลังหิวพอดีเลย <chuckles> ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เราหิวเนี่ยบางทีเนี่ยกระเพาะเราจะใหญ่กว่า
สมอง
ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับหัวใจนะครับ
คือหัวใจเออ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาทบทวนตัวเองแล้วก็ต้องทำยังไงให้มันเหมาะสมเพราะจริงๆเนี่ยอัตราของอาหารที่ถูกทิ้งในช่วงรอมฎอนจากโรงแรมใหญ่เนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องเตือนว่าเรามีสิทธิ์ที่จะรื่นเริงหรือกินอาหารที่ดี
อืม
กับเพื่อนฝูงกับพี่น้องกับเครือญาติ แต่จะทำยังไงให้มันไม่ไม่เป็นการฟุ่มเฟือยไม่บูบาเซหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม หรือมันอาจจะผิดวัตถุประสงค์ของเดือนรอมฎอนไปหน่อยอย่างนี้นะ
ใช่ครับเพราะว่าสม
ครับ
<coughs> มติว่า มักริบเนี่ยซุนนะเนี่ยให้เราละศีลอดด้วยอินทผลัมกับน้ำเปล่า
อ่าอันนี้
ไปละหมาดมักริบก่อนแล้วก็ค่อยมาแก้ศีลอดมาละศีลอดมากินอาหารมื้อใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราทำอย่างนี้ได้จริงๆเนี่ยหลักการวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นการ มีคำอธิบายเราจะกินได้ไม่เยอะ
อืมเพราะเพราะว่าอะไรครับคุณหมอ
เพราะว่า <coughs> เวลาที่เรารู้สึกหิวโหยในช่วงรอมฎอนเนี่ยเกิดจาก สองสาม อย่าง หนึ่งเราน้ำตาลเลือดต่ำ
อืม ครับ
สองน้ำต่ำน้ำในกระแสเลือดต่ำ
น้ำไม่มีน้ำไม่มีอ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแก้สองจุดคือเติมน้ำด้วยน้ำเปล่า
ครับ
แล้วก็เติมน้ำตาลด้วยอินทผลัมเพราะอินทผลัมเนี่ยเป็นพืชที่มหัศจรรย์นะครับตัวไทโลไซด์แต่ว่ามันสะสมน้ำตาลที่ดูดซึมได้ทันทีแทบไม่ต้องย่อยเนี่ยมาใช้ได้เลย
อ่าครับ
แล้วก็มีโพแทสเซียมสูงมีไฟเบอร์เยอะ
อืม
คนที่รอมฎอนเนี่ยขาดน้ำขาดอาหารเนี่ยจะมีโอกาสท้องผูก มีโอกาสขาดน้ำขาดน้ำตาลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอินทผลัมที่ใช้ละศีลอดเนี่ยตามสุนนะคือรูตอบคือสุกงอมใช่ไหมครับก็จะมีตอบโจทย์มีทุกอย่าง
ครับ อืม ครับ
มีทั้งโพแทสเซียมไฟเบอร์น้ำตาล
อืม
พอเรารับอินทผลัมกับน้ำเนี่ยน้ำตาลในเลือดเราจะขึ้น แต่มันใช้เวลาประมาณเป็นนาทีถึงจะขึ้น <coughs> แล้วก็
อ่าแน่นอนแหละมันก็ต้องมีเวลาที่ให้ร่างกายไปดูดซึมอะไรต่างๆแล้วก็
ดูดซึม ถ้าเราถ้าเรากิน
ครับ
มื้อใหญ่เลยเนี่ย เราจะยังไม่ทันมีน้ำตาลขึ้น
อืม
น้ำยังไม่ขึ้น เราก็จะพยายามขอโทษนะครับ รับเข้าไปได้เยอะ ยัดเข้าไปได้เยอะ
<chuckles> ครับ
อาจจะเยอะกว่าความจำเป็น แต่ถ้าเราไป เนี่ยครับไปละหมาดก่อนเนี่ยน้ำตาลมันเริ่มขึ้นละ
อืม
น้ำเริ่มเข้าไปในกระแสเลือดละ เราจะสดชื่นขึ้น
ครับ
กระเพาะเรายังเล็กอยู่เพราะเรารับเข้าไปนิดเดียว
อืม
คนที่กระเพาะเล็กจริงๆจะกินได้ไม่เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือศีลอดเนี่ยมีประโยชน์ในการที่ทำให้เราควบคุมอาหารได้ ลดแคลอรี่ได้
อืม
เพราะคนปกติเนี่ยจะกินแค่สองมื้อในรอมฎอน
ครับ
คืออิฟตาร์กับซูโฮร์
อ่าครับ
มื้อกลางเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีใครทำหรือว่าอาจจะเป็นคนเล็กๆกินส่วนที่เป็นอาหารว่างนิดหน่อยแต่ถ้าเรากินอย่างเงี้ยหายไปมื้อนึงเนี่ยแคลอรี่มันหายไปตั้งเยอะมันก็จะ burn บางส่วนออกไปเยอะครับ
ครับ โอ้ก็เยอะนะใช่ แล้วมีละหมาดตะเราะเวียะห์มีอะไรนึงที่เหมือนก็ก็เหมือนกับอันนี้ไม่
ใช่ เป็นการ burn แคลอรี่ครับ
อันนี้มันก็ไม่ได้เหมือน cardio เหมือนอะไรมันมันก็ใช้เวลานานพอสมควร
ใช่ครับ
ก็คุณหมอได้บอกว่าถ้าทางกลไกทางวิทยาศาสตร์มันก็อธิบายอธิบายเรื่องของซุนนะห์เนี่ยได้
ได้เยอะแยะเลยครับ
ได้เยอะแยะเลยนะฮะแต่แต่เราก็ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้อาจจะแบบบางอันที่อธิบายไม่ได้เราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะอืม
เราไม่จำเป็นต้องเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายอิสลาม เพราะว่าเราถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่ข้อมูลเนี่ยมาจากกุรอานจริงๆสุนนะจริงๆซอฮีฮ์เนี่ย
เออครับ ครับ
สำหรับมุสลิมเราเชื่ออยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วคำอธิบายมาที่หลัง
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เป็นกระแสแล้วก็ผมเชื่อว่าในการเติบโตเนี่ยมันจะสูงมากแล้วก็อยากจะให้คุณคุณหมอพูดเรื่องนี้เรื่องคือคือเรื่องอาหารฮาลาล ในปัจจุบันเนี่ย คนแม้กระทั่งต่างศาสนิกเองคนต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาเริ่มให้ความสำคัญกับอาหารฮาลาลมากอยากให้คุณหมอพูดพูดเรื่องตรงนี้หน่อยครับอาหารฮาลาลเกี่ยวกับกับสุขภาพเนี่ยคุณหมอ
คือจริงๆอาหารฮาลาลก็คืออาหารที่ ที่เอ่อ lawful หรือเป็นที่อนุมัติอนุญาตให้เรารับประทานได้ตามหลักการอิสลามใช่ไหมครับ
ครับอืม
ทีนี้เนี่ย concept ของอาหารฮาลาลเนี่ยจริงๆ
อานี่เป็นคน
อาหาร
concept หลักเลยของอาหารฮาลาลเออ
คอนเซปต์ฮาลาลใช่ไหมครับก็คือ จริงๆเนี่ย concept อันเนี้ยหรืออาหารตามศาสนาเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะมุสลิมนะครับ
ครับ
อย่างพวกยิวเนี่ยเขาก็มี kosher
อา ๆใช่ใช่ครับ
แต่แต่แต่ยิวเนี่ยไม่ได้กิน kosher ทุกคน
อืม
จะต้องเป็นยิวที่เป็นออร์โธดอกซ์เท่านั้นจะแคร์เรื่อง kosher คนอื่นเขาก็ไม่ได้แคร์
ครับ ครับยิวเคร่งหน่อยระดับหนึ่งใช่ไหม
อ่าครับแล้วก็
อันนี้ก็เป็น
อาจจะมีบางคนเป็นมังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่าฮาลาลเนี่ยก็คือกลับมาที่หลักการอิสลามว่าอาหารฮาลาลเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเป็นสัตว์ใหญ่เนี่ยต้องถูกฆ่าตามหลักการอิสลามใช่ไหมครับเช่นการเชือดสัตว์เนี่ยจะต้องมีการตัดหลอดลมไม่มีการทรมานสัตว์ตัดเส้นเลือดมีการ
ครับ
drain เอาเลือดออกให้มากที่สุด
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้โอกาสที่จะมีการหมักหมมของสารน้ำในเนื้อเนี่ยเนื้อมันไม่แฉะเกินไปมันจะมีการที่โอกาสติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยน้อยลง
อืม ครับ
แล้วก็เราจะไม่กินสัตว์ที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุจะไม่กินสัตว์ที่ตายโดยไม่ผ่านการเชือดใช่ไหมครับแล้วเราก็จะไม่กินสิ่งที่มาจากเกี่ยวข้องกับสุกรเกี่ยวข้องกับหมู
ครับ
ปลาหรือสัตว์ทะเลเนี่ย
อืม
ถ้าเราแน่ใจว่าไม่มีการปนเปื้อนไม่อะไรเงี้ยไม่เน่าเงี้ยเราก็กินได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็พืชผักทั้งหลายเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยสิ่งที่ฮาลาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกบัญญัติโดยหลักการอิสลามหลักการศาสนาเพื่อปกป้องมุสลิมเนี่ยให้รับอาหารที่น่าจะมีประโยชน์แล้วโอกาสที่จะเจออันตรายน้อยๆอย่างอาหารฮาลาลเองก็จะต้องไม่มีส่วนประกอบของสิ่งที่ต้องห้ามใช่ไหมครับเช่นแอลกอฮอล์หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่มันมีรายละเอียดอีกอะว่ากี่เปอร์เซ็นต์เป็นองค์ประกอบเท่านี้นิดหน่อยอะไรเงี้ยโอเคไหมแต่ว่าหลักๆก็คือ
ไม่เอ่อครับ ครับ อืม ครับ
มนุษย์พยายามเลือกของที่ดีที่ประโยชน์กับร่างกายตัวเองใช่ไหมครับ อาจจะมีหลักการหลายๆอย่างในการใช้แต่ถ้าเกิดเราใช้เรื่องฮาลาลเนี่ยเราจะได้ของที่ค่อนข้างมีประโยชน์แน่นอน
อืม
ทีนี้
ครับ
มันจะฮาลาลแล้วตอยิบเหมาะกับคนแต่ละคนไหมก็ต้องดูพื้นฐานคนคนนั้นว่า
อาตรงนี้ ครับ
คนนี้กินหวานได้แค่ไหนกินมันได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา อืม คำถามก่อนที่ เอ่อ เราจะปิดรายการกันนะคุณหมอ ความสุขตอนเนี้ยคืออะไร หมายถึงความสุขของเราเองอะครับคุณหมอ
เวลาที่ที่ผมเนี่ยสะสางเรื่องราวรอบตัวในดุนยาแล้วก็ เรื่องที่เป็นอามานะทั้งหลายเนี่ยทำให้หลายๆอย่างมันนิ่งได้เนี่ยแล้วมีเวลาที่เราได้ ได้อยู่กับตัวเองหรือได้อยู่กับอัลเลาะห์หรือเวลาไปทำอุมเราะห์แล้วไปนั่งในมัสยิดฮารอมมัสยิดนบาวีแล้วได้ทบทวนเนี่ยผมว่าช่วงนั้นคือช่วงที่มีความสุขนะครับเป็นช่วงที่จิตมันสงบเยอะๆอย่างเงี้ยครับแต่แน่นอนนะครับเรา
ครับ อืม
อิสลามเนี่ย มีมีหลายส่วนอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่มีความเป็นปัจเจกให้เราทุกคนเนี่ยต้องดูแลตัวเองต้องเข้าเฝ้าอัลเลาะห์อยู่ต่อหน้าอัลเลาะห์หรือเวลาเราถูกสอบสวนเนี่ยตัวเราคนเดียวแต่เราทิ้งสังคมไม่ได้เลยมีอำนาจต่อการดูแลสังคมพยุงสังคมไปด้วยกันด้วย
ครับ ครับ อืม
ในเวลาในการเป็นพ่อเป็นลูกดูแลครอบครัวสร้างครอบครัวแล้วพยุงครอบครัวด้วยมันเราต้องจัดสมดุลตรงนี้ให้มันมันเหมาะสมนะครับเวลาผมดูแลคนไข้เนี่ยถ้าเขาดีขึ้นผมก็มีความสุข ถ้าเขาไม่ดีขึ้นเขาทุกข์แต่เราแบ่งเบาความทุกข์ของเขาแล้วทำให้เขาไปต่อได้หรือทำให้เข้าใจว่าเขาจะเจออะไรได้บ้างแล้วเขายอมรับได้มันก็เป็นความสุข
อืม ครับ
คือจริงๆ ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่กล้าบอกว่ามีอะไรที่มันทุกข์มากเพราะว่าที่เราให้มาเนี่ยผมว่ามันก็มหาศาลแล้วครับปฏิเสธอะไรไม่ได้เลยที่เราให้เนี่ยมันทำเดลาทุกอย่างนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะ อีกหนึ่งคำถามก่อนก่อนคำถามสุดท้ายนะครับ ถ้าจะบอกอะไรสั้นๆกับคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยในชีวิตเขามีความทุกข์หรืออะไรเนี่ยคุณหมออยากจะฝากอะไรไปให้คนพวกนี้ครับ
คือจริงๆอัลเลาะห์เนี่ยสัญญากับเราไว้หลายที่ในกุรอานเลยนะครับว่าท่านน่ะจะทดสอบมนุษย์แต่การทดสอบเนี่ยมันไม่เกินที่ใครจะจะทนทานได้จะผ่านมันไปได้
ครับ
ต่อให้ทุกข์หนักแค่ไหนเนี่ยย้อนกลับมามองตัวเองแล้วก็ย้อนกลับดูหลักการแล้วขอดุอาเข้าหาอัลเลาะห์เยอะๆผมเชื่อว่าเขาจะผ่านความทุกข์อันนั้นไปได้ทุกคนนะครับ
อย่าซักกันเราคอยรอนมากครับคุณหมอที่มา
ครับ
ร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับผมรายการโฮมสเตย์สุขอย่างไรในดุนยานะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขนะครับวิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ